ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมขอแนะนำร้านเติมเงิน Super Special Shop เติมง่ายโปรโมชั่นดีๆเพียบ ไม่ต้องใช้ ID Password ใช้แค่ UID ในเกมเท่านั้น เงินเข้าไวไม่ต้องรอนาน ปลอดภัยได้ชัวร์ หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ Super Special Shop หรือแอดไลน์ของทางร้านได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ Blood Strike ก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในวันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับ ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับผม แต่คลิปอาจจะลงเป็นของอีกวันนะครับ โอเคครับ ในส่วนของการอัปเดตก็จะมีอะไรบ้างนะครับผม 1 นะครับผม ยกเครื่อง skill ของโนวานะครับ โนวาสามารถดูดซับแก๊สพิษที่ปล่อยออกมาจากระเบิดแก๊สพิษได้นะครับ เพื่อเพิ่มความสามารถในการต่อสู้นะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ เหมือนมัน buff เก่งขึ้นนะครับ 2 นะครับ passive ใหม่นะครับผม Master พิษนะครับ ต้านทาน damage จากพิษ และมีโอกาสโจมตีแล้วทำให้ศัตรูติดพิษ ศัตรูที่ถูกพิษจะปล่อยควันพิษออกมาเมื่อตาย โอ้โห อันนี้แบบ มันเป็นอะไรที่น่าจะโกงนะ <laughs> ผมคิดว่านะครับ ต่อไปครับ แผนที่ใหม่นะครับผม คาบสมุทรพายุนะครับผม จะเปิดให้เล่นในโหมดการแข่งขันจัดอันดับการเลือกแผนที่ทั้งหมด ระหว่างการค้นหาการแข่งขันจะได้รับการป้องกันคะแนน rank นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ในโหมด Battle Royale หรือเปล่า หรือโหมด 44 นะครับ หรือว่าอยู่ทั้ง 2 โหมดนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปดูในเกมนะ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีนะครับผม ต่อมานะครับ ในส่วนของสินค้าใหม่นะครับ skin AK47 นะครับ แดนนรกจะเปิดให้ซื้อด้วยทองแท่งพลาธิการในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับผมก็คือพรุ่งนี้ แดนนรกเป็น skin ระดับ ultra นะครับ แรกของเราอัปเกรดเพื่อรับ feature เพิ่มเติมและปลดล็อก skin สำหรับศูนย์เล็ง นอกจากนี้ยังมี skin สำหรับอุปกรณ์เสริมของอาวุธด้วยนะ ก็เหมือนคล้ายๆแบบสุ่มปืนแล้วได้ เราก็จะสามารถอัปเกรดขั้นของปืนไปด้วยนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ สวยงามมากมาย ผมเห็นมาละ บอกเลยโคตรสวยนะครับ แต่จริงของมันก็ต้องมีนะทุกคนนะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็ดูก่อนนะว่าจะเติมหรือเปล่า ไม่แน่ผมอาจจะมาสุ่มให้ดูนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะพอไหมนะ ต่อไปครับของ patch note นะครับผม อาวุธนะฮะ1ลดระยะปืนยิงสำหรับปืนไรเฟิลนะครับ และลดการควบคุมแรงถีบเล็กน้อยสำหรับอุปกรณ์เสริมบางส่วนนะครับ 2 KAG 6 นะครับ damage headshot 25 เป็น 26 นะครับ อันนี้คือ buff นะ ปืนนี้ buff นะ damage ลำตัวครับจาก 17 เป็น 18 นะครับผม ลด damage จากการตกและเพิ่ม damage ระยะไกลนะครับ ก็อันนี้ buff ขึ้นมานะ ก็ลองเล่นดูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่นะครับผม ต่อมาครับ ข้อที่3นะครับเป็น AK47 นะครับ อันนี้ก็ buff ปืน AK ขึ้นมานะครับ damage headshot นะครับจาก 42 เป็น 45 นะ ก็ถือว่าแรงมากๆนะ เพราะปกติมันก็แรงอยู่แล้วแหละนะครับ ต่อไปข้อ 4 ครับ SCAR นี่คือผมแบบลูกรักผมเลยนะ ลด damage headshot นะครับผมจาก 42 เหลือ 38 นะ <laughs> โอ้โห ลดทีนี้ก็ไม่มีอะไรเล่นนะ ก็น่าจะต้องผันไปจับ AK แล้วกันนะครับผม 5 นะครับ ลดระยะการยิงของ Desert นะครับผมก็เป็นปืนพกนะครับ ที่เรายิงแบบแรงๆนะ ยิงแป๊บเดียวเกราะแตกอะไรประมาณนี้ ต่อไปก็ยิงระยะไกลไม่ค่อยได้นะครับ ก็ต้องเล่นระยะใกล้ขึ้นนะครับผม 6 ข้อนี้เป็นอะไรที่ทุกคนแบบจับตารอเฝ้ารอมากมายนะครับผม คือบางคนหัวร้อนกับข้อนี้มากนะครับ อาวุธระยะประชิดนะครับผม damage จาก 100 นะ ลดเหลือ 60 นะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่ามันจะมีผลมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ก็ต้องไปรอดูในเกมนะ อาจจะไม่ค่อยหัวร้อนแล้วนะ gameplay นะครับ 1 เพิ่มจำนวนกระสุนเมื่อเริ่มการแข่งขัน Squad Fight นะครับผม 2 ปรับปรุง interface สำหรับ Squad Fight และสมรภูมิปืนนะครับ 3 เพิ่มตัวเลือกการปรับแต่งในการตั้งค่าสำหรับปุ่มสลับ striker นะครับ 4 เพิ่มฟังก์ชันกดไลค์นะ 5 ปรับอัตราส่วน interface ให้เหมาะสมกับแถบอาวุธนะครับ 6 ปรับขนาดหน่วยความจำภายในของคาบสมุทรนะครับ พายุนะ และปรับปรุงประสิทธิภาพของแผนที่นะ อันนี้ก็ต้องไปส่วนนี้ก็ต้องไปดูในเกมเอานะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับ การปรับเปลี่ยนอื่นๆนะครับ 1 ครับ เพิ่มโบนัสลงชื่อเข้าใจช่วงเที่ยงเย็นสำหรับผู้เล่นเพื่อรับของรางวัลโบนัสนะครับ 2. ปรับการแสดงผลให้เหมาะสมสำหรับการสุ่มพลาธิการนะครับ 3. ปรับรางวัลสำหรับเส้นทางการเติบโตนะ 4. ลบ Battle Royale โหมด Hardcore นะครับ 5. เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของ Gyroscope นะครับ ก็อาจจะดีขึ้นนะครับสำหรับ Gyroscope ที่ใครที่ใช้อยู่นะ ก็ลองเล่นดูนะครับ ต่อไปครับ แก้ไขบั๊กนะครับผม 1. แก้ไขบั๊กที่ทำให้รายชื่อเพื่อนมีข้อผิดพลาดด้านกราฟิกนะครับ 2. แก้ไขบั๊กที่ทำให้เกมหยุดทำงานนะครับผม ก็หลักๆจะประมาณนี้นะสำหรับอัพ patch นะครับผม วันที่ 23 พฤศจิกายนนะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เราหวังว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมใน Blood Strike นะครับ จากทีมพัฒนา Blood Strike เนาะเขาก็จะแจ้งรายละเอียดประมาณนี้นะครับสำหรับ patch นะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมนะครับตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผม AK ก็มันยังไม่มาน่ะ ก็น่าจะมาพรุ่งนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะดูอะไรนะ <laughs> นอกจากในเกมนะผมมาดูให้ดูของแต่งผมแล้วกันนะครับ AK ผมนะครับ ผมจะแต่งเป็นเอาเน้นควบคุมแรงถีบนะครับผม ควบคุมแรงถีบของผมก็อยู่ที่ 48 นะ ก็จะเป็น compen ลดแรง recoil นะครับ ต่อไปก็ลำกล้องนะครับเนี่ยลำกล้องปืน ต่อไปก็ด้ามจับเข้ามุมนะครับ ส่วน scope ผมจะใช้เป็นศูนย์เล็งคูณ2นะครับผม ท้ายปืนก็ท้ายปืนจูคอฟนะครับ กระสุนก็จะเป็นกระสุน 60 นัดนะ อันนี้ก็แล้วแต่เราแต่งนะครับ อันนี้ผมแต่งแบบนี้นะ ใครอยากแต่งตามก็แต่งได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดต patch ให้ดูนะครับ อ่านรายละเอียดให้ดูคร่าวๆนะครับ แต่จริงๆก็เราก็อ่านได้หมดแล้วแหละเนาะ ก็ยังไงก็ใครอยากอ่านก็เปิดเกมเข้ามามันก็อยู่หน้าก่อนที่เราจะอินเข้าเกมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็อาจจะเป็นเล่น AK ให้ดูหรือเปล่านะครับ ผมก็รอติดตามนะก็อาจจะเล่นโนวาด้วยนะครับ อยากรู้ว่าจะ buff โหดแค่ไหนนะ แต่วันนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ